ก็สวัสดีนะครับกับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ เราก็จะมาดูนะครับ ทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะฮะ มาจัดให้ครับกับเจ้าช้างจัมโบ้นะครับ ตู้แอร์นะฮะ คันนี้ปี61นะฮะ มาจัดที่นาของเจ้แหม่มนะฮะ โอ้ข้าวไหลดีมากเลยครับ พื้นที่ประมาณ5 ไร่นะฮะ แปลงแรกครับวันนี้ มาดูนาปังนะฮะ ทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะฮะอุตรดิตถ์นะฮะ มาจัดที่บ้านป่าทอนนะฮะ อำเภอเมืองครับอุตรดิตถ์นะฮะ ก็ ลุยกับเจ้าช้างจัมโบ้นะฮะตู้แอร์เกษตรพัฒนานะวันนี้มาชมกันนะฮะ ว่า เก็บเกี่ยวได้คล่องตัวขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ก็ข้าวไม่ล้ม ไม่ลมนะ พลิ้วมากครับเกี่ยว ห้องแอร์เย็นๆนะฮะ วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะฮะ เหมาะกับการเก็บเกี่ยวนะฮะ หลังจากเมื่อวาน ฝนตกไปนิดๆหน่อยๆครับ พอทำใจได้นะครับ วันนี้ก็เริ่มออกมาลุยกันอีกครั้งนะครับ กับทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะฮะวันนี้ออกหมดทุกลำนะฮะ กระจายตัวกันไปครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายครับ เดี๋ยวไปรวมตัวกันที่ แปลง แถว คลองนะฮะคลอง ชลประทานนะฮะหลังบ้านนะฮะ ออกมาไกลๆก่อนครับ แล้วก็กลับเข้าไปใกล้ๆบ้านนะฮะ วันนี้ออกกันทุกลำนะฮะ สังกัดทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาชมคลิปนะฮะ อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ ช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ จะเป็น พระคุณอย่างยิ่งนะฮะ เพื่อได้เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปนะฮะ แล้วก็ เน้นย้ำเสมอนะครับ กับข้อผิดพลาดนะครับ อาจจะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะ ยังไงก็ วันนี้ก็ให้ชมนะฮะกับเจ้าช้างจัมโบ้นะครับ อันนี้เกษตรพัฒนานะครับตู้แอร์นะฮะ เจ้าช้างจัมโบ้ปี 2561 นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวแปลงต่อไปเดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ